วันนี้จะมา เล่าเรื่อง การกำเนิดของพุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรม ซึ่ง เป็นการดำริ สร้างของท่านเจ้าวาด เจ้าที่การรุ่งศักดิ์พุทธสีโลครบรอบหนึ่งปี เมื่อวันวิสาขะที่ผ่านมา ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้น ที่ท่านพระอาจารย์ท่านดำริสร้างเป็นแค่เสาหิน เสาหินซึ่งท่านได้แนวนำแนวความคิดจากเสาอโศก ซึ่งตั้งแต่ครั้งพุทธกาลท่านก็เลยบอกว่าอยากจะมีเสาหิน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาของพุทธศาสนา ของเราชาววัดป่ามงคลธรรมก็เลย เป็นเสาหินซึ่งเอกลักษณ์ของท่านพระอาจารย์ก็คือจะไม่คิดอะไรจะไม่เหมือนใครแต่ว่ายังหยั่งลงลงที่แก่นของ ของศาสดาของของศาสนาก็คือเสาอโศกเสาหินอโศก อันนั้นคือครั้งพุทธกาลแต่ปัจจุบันกาลก็คือท่านก็เลยคิดว่าแล้วเราจะทำเสาอะไรที่มันมีคุณค่าทรงคุณค่า ก็เลยคิดกันว่าน่าจะเป็นเสาบัว ซึ่งชาวพุทธทั้งหลายของเราเนี่ยดอกบัวเป็น เป็นสัญลักษณ์ของการที่เราเอาไปบูชาพุทธเจ้า เอาไปบูชาพระ อันนั้นคือเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของดอกบัวก็เลย คิดตรงกันว่าน่าจะเป็นดอกบัวแล้วดอกบัวเนี่ยถ้ามีคุณค่าทรงคุณค่าดอกบัวนั้นจะ ทำยังไง ให้เป็นดอกบัวที่มีคุณค่าทรงคุณค่าอนันตกาล กับอายุของหินก็เลย คิดต่อไปอีกว่าน่าจะมี บรรจุเป็นพระบรมสารีริกธาตุซึ่งท่านพระอาจารย์ท่านได้รับจากครูบาอาจารย์มาอยู่แล้ว มาอยู่ในอุโบสถอยู่แล้ว ก็เลยเป็นที่มาของ เสาหินดอกบัวเสาหิน ที่ข้างในดอกบัวเป็นดอกบัวบานอยู่ยอดสุดของเสาหินจะเป็นดอกบัวบาน ก็เลยเป็นที่ประดิษฐานของ พระธาตุพูดง่ายก็คือพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะแต่ของเราไม่อาจเอื้อมขนาดนั้นก็เราก็ใช้คำว่าบรรจุพระธาตุ เสาหินของวัดป่ามงคลธรรมจึง ในความคิดของแม่ชีจึงเป็นเสาที่ทรงคุณค่า ท่านพระอาจารย์ก็เลยดำริต่ออีกว่าถ้าจะให้คนมากราบเสาหินเนี่ยมันก็ บางทีมันก็ พูดภาษาเราก็คือกราบไม่ลง ท่านก็เลยบอกว่างั้นเราไปเอาพระพุทธเจ้านะเอาพระพุทธเจ้ามาอยู่ อยู่ประดิษฐานข้างเสาเสาหิน ทั้งสี่ทิศก็ก็เลยเป็นที่มาของพุทธเจ้าที่เป็นหิน เบื้องต้นเบื้องแรก ก็เลยหาพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานอยู่เสาหินสี่พระองค์
อารามวัดป่ามงคลธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีด้วยวิริยาดำเนินถวายส่ง องค์ผู้เจริญแซ่ซองสรรเสริญพระศาสดาองค์ปฐม คุณโน